จอมขมังเวทงวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่นบน 1 ชุด 2 ตัว 31 41 81 ชุด 3 ตัว 031 ล่างให้เด่น 7 ชุด 2 ตัวล่าง 70 71 78 ในงวดวันที่ 16 กันยายน เลขเด่นบน 8 เข้าหลักร้อยบน เก่งจริงงวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่น 5 8 เลขชุด 2 ตัว 52 53 54 82 83 84 ชุด 3 ตัว 518 568 ในงวดวันที่ 16 กันยายน เลขชุด 2 ตัว 46 เข้า 2 ตัวล่าง นิตยสารสมหวัง งวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่น 7 5 เลขเด่นในตาราง 1 7 3 4 5 เลขชุด 2 ตัว 71 73 74 75 51 53 54 57 ในงวดวันที่ 16 กันยายน เลขชุด 2 ตัว 46 เข้า 2 ตัวล่าง